รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตอนตาครับ
อ๋อมค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดครับ
ใช่ค่ะ รายการที่จะเปิดโลกใบใหม่ให้กับเด็กๆ และครอบครัวพร้อม smart ไปกับพวกเราค่ะ
ใช่ครับ รายการของเราก็จะขนมาทั้งความน่ารักสดใส แล้วก็กิจกรรมดีๆ และที่สำคัญนะครับ ในช่วงใครคือหนูน้อยสมองไวยกมือขึ้น ช่วงนี้เนี่ยกระแสตอบรับดีเกินคาดเลยครับพี่อ๋อมครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมนะคะ ก็จะได้รับทั้งสาระความรู้ประโยชน์ แล้วก็รอยยิ้มอย่างแน่นอนค่ะ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามทุกคนว่า เครื่องนึ่งขวดนมควรมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ SMS เบอร์ 4111070 พิมพ์ 1 120 องศา พิมพ์ 2 100 องศา ว่าแต่พี่อ๋อมครับช่วงแรกของเรากับช่วง Smart Club นี่นะครับ เราจะเปิดคลับของเราเนี่ยพูดคุยเรื่องอะไรกันดีครับพี่อ๋อม
นั่นน่ะสิคะเรื่องอะไรดีคะเนี่ย
ทุกคนครับอ๋อมครับ
พี่โต๋นแตร์เป็นอะไรคะเนี่ย
ก็พี่โตนะสิครับอ๋อมครับไปทานอะไรที่มันไม่สะอาดนะครับอ๋อมครับ
ไปทานอะไรมาคะเนี่ย
รู้สึกท้องเสีย
นี่แหละค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีน้องๆนะคะ อยู่ในวัยที่จะต้องดูดขวดนมอยู่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเวลาที่ล้างขวดนมไม่สะอาด หน้าร้อนแบบนี้ ขวดนมจะบูดแล้วก็มีสารตกค้างด้วยนะคะน้องๆก็จะท้องเสียค่ะ
ครับ
พี่โต๋นแตร์เนี่ยเป็นผู้ชายตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย น้องๆจะทำยังไงคะเนี่ย
นั่นเลยสิครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็เลยขอเปิดคลับของเรากับปัญหาเรื่องของความไม่สะอาดในช่วงนี้กันเลยดีกว่านะครับ Smart Club ช่วง Smart Club มาครับช่วง Smart Club ของเราวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่นุชครับปรีสุภามนัสวิยางกูลนะครับเจ้าของร้าน Mum for Kids ครับผมสวัสดีครับพี่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุชพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของความสะอาดเนี่ยนะครับผมที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยควรจะต้องศึกษาไว้เนี่ยคืออะไรครับพี่
เป็นเรื่องของ ไวรัสนะคะ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่จะเกิดขึ้นกับขวดนมค่ะ เวลาที่สมมุติว่าเราใช้ขวดนมแล้วล้างไม่สะอาดนะคะ
ครับ
ขวดนมเนี่ยมันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
เวลาที่เชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันโดนอากาศมากๆ ก็จะเจริญเติบโตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ถ้าเราใช้หม้อนึ่งขวดนมเนี่ยช่วยทำความสะอาด
ครับ
ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสให้ตายมากขึ้นเนี่ยขวดนมก็จะมีความสะอาดสำหรับที่จะใช้กับเด็กเล็กค่ะแต่ถ้าบางคนเนี่ย
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ใช้ขวดนมให้ลูกดูดนมจากเต้าก็ต้องระวังในเรื่องของใช้ที่เจริญเติบโตกับมาจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสค่ะ
ค่ะ
อืมครับคือในอากาศเนี่ยเราไม่มีทางรู้นะครับว่าเชื้อโรคหรือว่าพวกเชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันปลิวมาทางไหนเวลาเอาไปวางไว้หรือว่าล้างปกติเนี่ยมันก็สะอาดแหละแต่มันไม่สะอาดล้ำลึกเราจึงนำเสนอเครื่องนึ่งขวดนมแต่ผมอยากจะรู้ว่าขวดนมนี่นะครับพี่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเวลาไปนึ่งในความร้อนถึง100องศาเซลเซียสเนี่ยมันไม่มีการบิดหรือมันไม่มีการเสียรูปอะไรเหรอครับพี่
ค่ะ
ขวดนมที่ดีนะคะควรจะเป็นขวดนมที่เป็น BPA free ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขวดนมที่ BPA free เนี่ยจะสามารถทนความร้อนได้มากกว่า 100 องศาเซลเซียสค่ะจุกนมเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความร้อนเลยนะคะเพราะว่าเขาทำมาให้ทนความร้อนได้อยู่แล้วค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะแล้วครั้งหนึ่งที่เรานึ่งเนี่ยเราสามารถนึ่งได้ทีละกี่ขวดคะ
หม้อนึ่งนะคะก็สามารถที่จะนึ่งขวดนมได้ถึง 8 ขวดถ้าเป็นขวดธรรมดานะคะแต่ถ้าเป็นขวดนมที่ปากกว้างเนี่ยจะได้ 6 ขวดค่ะ
ครับผมแล้วระยะเวลาในการนึ่งเนี่ยต้องนานไหมครับพี่
การนึ่งขวดนมเนี่ยในระบบเนี่ยจะทำการนึ่งที่ 10 นาทีค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำการอบแห้งใช้เวลา 45 นาทีแล้วก็ยิงไอออนไปทำการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอีก
ครับ
15 นาทีค่ะ
ครับผมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าการรักษาความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเวลาเราล้างขวดนมมาคือขั้นตอนของการจะเอาลงไปไว้ในหม้อนึ่งเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่คือล้างขวดนมปกติทั่วๆไปแล้วหลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในหม้อนึ่งแล้วก็ต้องมีความกดปุ่มนั่นนี่นู่นคือยุ่งยากไหมครับพี่นุช
ใช่ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเป็นเรื่องง่ายๆมากก็ล้างขวดนมให้สะอาดล้างน้ำให้สะอาดเอาใส่ในหม้อนึ่งนะคะแล้วก็กดปุ่มออโต้เท่านั้นแหละค่ะทำงานทุกอย่างเสร็จภายใน1ชั่วโมงเอามาใช้งานได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ อืม
แล้วก็นอกจากในเรื่องของขวดนมแล้วนะคะคุณหมอเนี่ยก็แนะนำมาด้วยนะอ๋อมเคยได้ยินคุณหมอเขาจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าการที่ให้ลูกเนี่ยดื่มนมจากคุณแม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าในน้ำนมเนี่ยมีภูมิต้านทานให้กับลูกๆด้วยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนอกจากที่นึ่งขวดนมแล้วยังมีอะไรอีกคะ
ครับ ครับผม
นอกจากเครื่องนึ่งขวดนมเราก็ยังมีเรื่องของตัวปั๊มนมนะคะเพื่อช่วยให้คุณแม่เนี่ยค่ะทำให้นมลูกได้ง่ายขึ้น
ครับ
ขั้นตอนของการปั๊มนมนะคะก็คือปั๊มนมเนี่ย จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายในการปั๊มนมเวลาที่คุณแม่ให้นมลูกแล้วมีเวลาช่วงพักเบรกก็อาจจะใช้เครื่องปั๊มนมเนี่ยทำการปั๊มนมเพื่อทำการเก็บสต็อกหรือว่าไว้ให้ลูกดูดในครั้งต่อไปได้ค่ะ
ครับ ครับผมเพราะว่าสมัยนี้นะครับคุณแม่เนี่ยก็จะต้องไปทำงานนะครับช่วงเวลาในการฟักเอ๊ยพักฟื้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาน้อยใครที่กำลังมีปัญหาว่าอยากจะเก็บสต๊อกนมไว้เนี่ยก็ต้องใช้ที่ปั๊มนม
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางพาลูกๆไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเครื่องปั๊มนมเนี่ยสามารถพกไปได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะเครื่องปั๊มนมเนี่ยมีขนาดที่เล็กค่ะแล้วก็น้ำหนักเบา เวลาที่พกใส่กระเป๋าเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กๆมากๆเลยสามารถพกง่ายค่ะ
ครับผมพี่นุชครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับเห็นเขาบอกว่าเวลาปั๊มนมบางทีเนี่ยมันมีการที่นมเนี่ยไหลย้อนกลับไปด้วยเหรอครับพี่นุช
ปั๊มนมนะคะบางรุ่นน่ะจะมีการทำหัววาล์วค่ะเพื่อที่จะควบคุมแรงดันภายในเครื่องปั๊มนมเวลาที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยแรงดันมันถูกควบคุมไว้มันก็จะไม่ตัววาล์วเนี้ยมันจะเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้น้ำนมเนี่ยไหลเข้าสู่สายปั๊มหรือว่า
ครับ อืม
แล้วก็ไหลเข้าสู่ขวดนมได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะการปั๊มนมหนึ่งครั้งเนี่ยได้กี่ลิตรคะ
โอเคฉะนั้น ครับ
ปั๊มนม1ครั้งเนี่ยจะได้เป็นลิตรนี่ขวดใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
ปั๊ม1ครั้งเนี่ยบางคนได้4ออน
4
ค่ะ
หรือบางคนก็ได้2ออนถ้าแรกๆเริ่มเนี่ยคุณแม่มือใหม่อาจจะได้ออนหนึ่ง2ออนแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึง4ออน
ออน ครับ ครับผม <laughs> น้องอ๋อมขอโทษนะครับถ้าเป็นลิตรนี่คุณแม่อาจจะแบบว่าหมดสภาพคือแบบอิดโรยมาก เพราะฉะนั้นนะครับผมว่านะครับปั๊มอย่างที่พี่นุชบอกแล้วก็แนะนำไปนะครับความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอ่ะจัดการเลยครับเครื่องนึ่งขวดนมหัวจุกนมแล้วก็เครื่องปั๊มนมก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นปั๊มเครื่องนะง่ายที่สุดแล้วแล้วก็เก็บสต็อกไว้นมที่มีคุณภาพมากที่สุดนั่นก็คือนมจากเต้านั่นเองครับยิ่งให้ลูกหรือว่าบุตรหลานของคุณนี่นะครับดื่มนมจากเต้ามากเท่าไหร่ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพวกเขาและจะแข็งแรงมากขึ้นฟังดูก็น่าน้อยใจนะมีแต่ของคุณแม่ทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีของคุณพ่อเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่โตนเขาถามเผื่อลูกใช่ไหมคะ
ครับผมเผื่อในอนาคต
สองปีแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เผื่อในอนาคตพี่โตเนี่ยมีครอบครัวจะได้เป็นผู้ชายที่แบบว่า Family Man ที่รักครอบครัวพอจะมีอุปกรณ์อะไรไหมครับที่พอจะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่มือใหม่
ได้เลยค่ะคุณพ่อเนี่ยก็สามารถพาลูกๆไปเที่ยวสวนสัตว์เที่ยวที่ไหนที่ไหนได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นั่งคาร์ซีทค่ะ
ครับ
คาร์ซีทเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับเด็กมากเพื่อความปลอดภัยในการขับรถและถ้าเกิดอยากช่วยคุณแม่อุ้มก็
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช้เป้อุ้มเด็กค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่เครื่องปั๊มนมเมื่อสักครู่ก่อนนะคะว่าถ้าคุณแม่ปั๊มแล้วเนี่ยหน้าอกของคุณแม่จะมีการหย่อนคล้อยไหมคะ
ครับผม ได้ครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าการปั๊มนมเนี่ยจะทำให้ เต้านมเนี่ยมีการพัฒนาในการปั๊มแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการนวดเต้าก่อนนะคะ
ครับผม
พอนวดเต้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นแล้วก็ทำการปั๊มเอาน้ำนมออกมาเต้าเนี่ยไม่เป็นปัญหาค่ะ
ครับ <laughs> ไม่มีปัญหานะครับสรุปครับคุณแม่ทั้งหลายครับเครื่องปั๊มนมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นซื้อติดไว้ที่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะเนาะเวลาแบบจะออกไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ปุ๊บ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 แล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอาไปเวฟหรืออะไรก็แล้วปกติเขาเวฟไหมครับพี่
อ๋อค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เวฟไม่ได้นะคะ
เวฟไม่ได้เหรอครับ
เวฟ
เดี๋ยวสาร
นมจะเสีย
นมเนี่ยไป
อาหารจะเสียใช่ไหมคะ
คุณ
คุณภาพใน สารอาหารที่อยู่ในน้ำนมอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
หายหมดเลยค่ะ
อ้าวแล้วอย่างงี้เวลาผมจะเอามาให้
ลูกที่บ้านใช่ไหมคะ <laughs>
ลูก ใช่ครับ <laughs> จะต้องทำยังไงครับ
ควรที่จะอุ่นนมด้วยอุณหภูมิ 40 องศาดังนั้นเขาจึงมีการขายในเรื่องของที่อุ่นนมค่ะ
ครับ ครับผม
อุ่นนมที่
ค่ะ
40 องศาเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮถ้าไม่อย่างงั้นเนี่ยเวฟไปแล้วนะครับ <laughs> โอเควันนี้นะครับเราได้ความรู้เลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นุชครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกันนะครับแต่ว่าก่อนจากกันไปเนี่ยอยากจะให้พี่นุชนี่นะครับฝากร้านหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะร้านเราชื่อว่าร้าน Mum for Kids นะคะมีหน้าร้านอยู่ที่ถนนวงเวียนใหญ่ค่ะ หรือว่าลูกค้าสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Mum for Kids หรือ Facebook Mum for Kids เพื่อที่จะดูสินค้าในต่างๆได้นะคะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุชมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
คุยไปคุยมาผมก็รู้สึกเขินๆยังไงก็ไม่รู้เพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการปั๊มนมนั่นนี่นู่นแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอย่ามองข้ามไป
ะ ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะคะเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพอนามัยของน้องๆก็จะส่งผลต่อพัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องๆรวมถึงการเรียนรู้ของน้องๆในอนาคตด้วยค่ะ
โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนดีกว่านะครับช่วงหน้าครับใครคือหนูน้อยสมองไวเราจะได้รู้กันอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนครับ ช่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กๆส่องกล้องแล้วตาดำกันเป็นแถวพร้อมคำวิเคราะห์จากคุณหมอครับ มาครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับผมโตนแต้และก็อ๋อมนะครับในรายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะรายการที่จะพาเด็กๆและครอบครัวพร้อม smart ไปกับพวกเราค่ะ
และช่วงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่วงที่หลายๆ คนดูแล้วเนี่ยนะครับก็อดยิ้มตามไม่ได้นะครับกับความน่ารักสดใสของน้องๆหนูๆกันนะครับกับช่วงใครคือหนูน้อยสมองไว เอาละครับพี่อ๋อมครับพอจะกระซิบบอกพี่โตนได้ไหมครับว่าสถานการณ์ที่น้องๆเนี่ยจะต้องไปเจอนี่นะครับจะเป็นสถานการณ์แบบไหนจะยากง่ายยังไงบ้างครับ
พี่อ๋อมไม่บอกแล้วค่ะ
โอ้โหพี่อ๋อมครับแค่เกริ่นๆหน่อยก็ได้เห็นไหมครับทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าน้องๆเขาเนี่ยนะครับจะต้องไปเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างครับ
ถ้าอย่างนั้นอ๋อมบอกก็ได้ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะอ๋อมก็ไปที่โรงเรียนอนุบาลแสงโสมค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องของกล้องส่องทางไกลค่ะ
ครับ กล้องส่องทางไกลงั้นพี่โตนขอเดาเลยนะครับว่าน้องๆเขาจะต้องส่องไปดูดาวส่องไปดูพระอาทิตย์ส่องไปดูดาวอังคารดาวพลูโตอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ถูกเลยละค่ะอย่าเดาเลยค่ะเดาไม่ถูกหรอกค่ะเพราะอย่างนั้นนะคะไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ช่วงใครคือหนูน้อยสมองไว
สวัสดีค่ะช่วงใครคือหนูน้อยสมองไววันนี้นะคะพี่อ๋อมมาตามหาหนูน้อยสมองไวกันที่โรงเรียนอนุบาลแสงโสมค่ะวันนี้นะคะพี่อ๋อมจะพาน้องๆไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากการส่องกล้องดูดาวค่ะแต่ว่ากล้องเจ้ากรรมนี่สิคะพอน้องๆส่องออกมาแล้วตาเป็นหมีแพนด้าเลยล่ะค่ะเพราะว่าพี่อ๋อมเนี่ยแอบทาสีเอาไว้น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะสีนี้เนี่ยไม่มีอันตรายเป็นสีทาหน้าโดยเฉพาะค่ะเราไปแอบดูพฤติกรรมของน้องๆกันนะคะว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงเวลาที่เห็นเพื่อนๆของเขาตาเป็นหมีแพนด้าจะบอกเพื่อนๆหรือเปล่าหน้าหรือว่าจะนั่งขำอยู่เฉยๆแบบทดสอบนี้นะคะจะทดสอบพฤติกรรมของน้องๆค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะมีความกล้าไหมเวลาที่เห็นเพื่อนๆเนี่ยตาดำน้องๆจะกล้าที่จะไปบอกเพื่อนๆหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่อ๋อมเชื่อนะคะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องอยากเห็นดาวกันทั้งนั้นเลยแต่ในเมื่อเพื่อนๆส่องแล้วตาดำแบบนี้น้องๆยังจะยอมส่องไหมไปดูกันเลยค่ะ
วิทยาศาสตร์กันสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่อ๋อมก่อน
สวัสดีค่ะนั่งเก้าอี้กันนะคะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้วนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
นั่งเลยค่ะนั่งพี่อ๋อมนะคะพี่อ๋อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินมาด้วย เราจะเรียนวิทยาศาสตร์กันเดี๋ยวเราจะส่องกล้องกันนะอุ้ยนี่ ยูรินมี กล้องด้วยเห็นไหมคะ
ค่ะนี่นะเวลาส่องกล้องนะคะน้องๆก็จะต้องส่องกันอย่างนี้นะ
ปกติเนี่ยเป็นกล้องส่องดูดาว
ใช่แล้ว
ดูดาวตอนไหนคะ อุ้ยแต่ทีนี้มันเป็นตอนกลางวันนะคะ เราจะส่องดูนะคะเราสามารถส่องดูอะไรก็ได้อะค่ะมันเป็นกล้องแบบส่องทางไกลได้ด้วยใครอยากส่อง อุ้ยอยากส่องทุกคนเลยเดี๋ยวเรามาต่อแถวค่ะที่ช่องเลยนะคะ
คนแรกส่องก่อนชื่ออะไรคะ น้องพลอยส่องค่ะส่องโอ้เห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรไหมเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เอาละสิครับน้องคนแรกตาเลอะซะแล้วครับ
อ๋อ ให้เพื่อนส่องบ้างให้เพื่อนส่องบ้าง ชึบเอามือจับเอามือจับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม ให้คนต่อไปส่องบ้าง ให้เพื่อนส่องบ้าง เฮ้ยอะไรเป็นอะไรกันส่องเร็วส่องเร็ว
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยน้องๆทำไมมองเพื่อนแบบนั้นล่ะครับ
เห็นอะไรบ้าง ทำไมตาดำอ่ะ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรบ้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะดู มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างโอ้เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง โอ้
ดูน้องๆจะหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยนะครับที่เห็นเพื่อนตาเลอะแบบนี้
ส่องแล้วเอามือปิดตามือปิดตาเฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรมอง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 เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เอ๊ะแต่ว่าน้องๆเห็นอะไรกันเหรอครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ
หันหน้ามาตอบให้ฟังหน่อยเอ๊ะดำแล้วเราจะแก้มันยังไงนะครูวินคิดไม่ออกเลย ล้างมันเหรอคะเห็นเพื่อนคนนี้ส่องแล้วอุ้ยตาดำแล้วเพื่อนก็ขำแล้วทีนี้คือ เพื่อนๆก็ยังอยากส่องอีกเพราะอะไรถึงอยากส่องอะอยากรู้จังเลย อ๋อ เหรอคะ
เอาแล้วไม่กลัวตาดำเหมือนเพื่อนเหรอ
กลัวไหมคะกลัวตาดำเหมือนเพื่อนไหมคะ กลัวแต่ก็อยากจะ
เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะไปฟังคุณหมอวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะว่าแต่ละพฤติกรรมของน้องๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรสำหรับผู้ปกครองค่ะ
สำหรับเคสกล้องส่องทางไกลนะคะ จะเห็นลักษณะของเด็กในช่วงวัยอนุบาล เขาจะมีความสนุกสนาน มีความตื่นเต้นกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัว ความอยากรู้อยากเห็นของเขาเองจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ทำให้เขาค้นพบสิ่งใหม่ๆจากประสบการณ์รอบตัวได้ จากสถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้น ที่มีคุณครูแนะนำให้มีการใช้กล้องส่องทางไกล เพื่อจะได้ดูที่จะเห็นเหมือนดวงดาวเด็กๆก็สนใจมีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็อยากที่จะทดลองทำด้วยตัวเองสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นว่ามีน้องบางคนที่เขาจะยอมเลอะนะคะ เพราะความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากทดลองเขาไม่ได้กลัวที่จะสกปรก น้องหนูน้อยสมองไวของเรานะคะ น้องน้ำฟ้าที่เขาเลือกตัดสินใจ โดยที่ไม่ยอมที่จะส่องกล้องหรือว่าทำตามเพื่อนๆของคนอื่นที่เราให้ว่าเป็นหนูน้อยสมองไว เพราะเขามีเรื่องของการข่มใจหักห้ามใจ ยอมที่จะไม่เลอะ เพราะว่าเขามีเหตุผลของตัวเขาเองนะคะ ไม่ใช่ทำคล้อยตามของคนอื่นไป มีความคิดเป็นของตัวเอง สำหรับสิ่งที่หมออยากเสริม การที่ให้เด็กๆได้ลองเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เป็นการส่งเสริมให้เด็กสามารถที่จะกล้าคิดกล้าทำ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ไหลไปตามความคิดของคนอื่น หรือทำตามเลียนแบบคนอื่นอย่างเดียวเพราะว่าสิ่งพวกนี้การที่เด็กมีโอกาสที่จะเลือกรู้ว่าทำผิดเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีเหตุและผลที่ตามมาทำให้เขาสามารถที่จะกล้าคิดกล้าทำ แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจขึ้นในภายหน้าค่ะ
วันนี้เราก็ได้หนูน้อยสมองไวที่แก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุดคิดเร็วคิดไวจิตใจดีแล้วล่ะค่ะได้แก่น้องน้ำฟ้าค่ะ น้องน้ำฟ้าวันนี้เป็นยังไงบ้างตอนที่ส่องกล้องเนี่ยเพื่อนๆส่องกล้องแล้วตาดำเป็นหมีแพนด้าเลยกล้าบอกเพื่อนไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่บอกอ่ะ
ไม่กล้า
ไม่กล้าบอกเหรอ กลัวว่าเพื่อนจะอายเหรอคะ แล้วน้องน้ำฟ้าเนี่ยได้ลองส่องกล้องบ้างหรือเปล่า
ไม่อยากตาดำ
หรอทำไมอะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้วกลัวว่าตาจะดำบ้างเหรอ โห แล้วทำไมถึงไม่บอกเพื่อนอีกอย่างหนึ่งอะรู้นะ เห็นเพื่อนแล้วเป็นไงเห็นเพื่อนแล้วเป็นยังไง
ตาดำเป็นปีไม่อยากกล้าบอก
แล้วเราขำไหมตลกไหมตลกไหม
ตลก
ตลกเหรอวันนี้นะคะน้องน้ำฟ้าเนี่ยก็เป็นหนูน้อยคนเก่งค่ะที่คิดเร็วคิดไวจิตใจดีค่ะพี่อ๋อมให้เกียรติบัตรจากรายการ Smart Junior ไปเลยวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพี่อ๋อมแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะพี่อ๋อมจะไปตามหาหนูน้อยสมองไวกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะรับรองค่ะว่าพี่อ๋อมจะไปทุกโรงเรียนแน่นอนค่ะ
มาครับกลับเข้ามาอยู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะรายการที่จะพาเด็กๆและครอบครัวพร้อม smart ไปกับพวกเราค่ะ
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่าชุดว่ายน้ำสำหรับเด็กเมืองร้อนควรมีค่า UV เท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 50 ผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านตามรายชื่อนี้รับ Gift Voucher จาก Kidsmania ไปเลยครับ ทบทวนคำถามประจำสัปดาห์ถามว่าเครื่องนึ่งขวดนมควรมีอุณหภูมิเท่าไหร่ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ SMS เบอร์ 4111070 พิมพ์ 1 120 องศา พิมพ์ 2 100 องศา
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมและขอขอบคุณเสื้อผ้าน่ารักน่ารักจาก The Kids Snapper ค่ะ
กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ครับทุกวันพุธเวลาดีหลังเลิกเรียนแบบนี้นะครับ 16:30 น.กับรายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดวันนี้ผมโต๋นแตร์แล้วก็อ๋อมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ